ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด 9.3 หน้า 92 นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปคร่าวๆของหน้าตัดหรือฐาน และหน้าข้างทุกหน้าของรูปเรขาคณิตสามมิติ ข้อที่ 4 ค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือปริซึมสี่เหลี่ยม โดยมีหน้าตัดหรือฐาน 2 หน้านะคะ และหน้าข้างก็จะมีทั้งหมด 4 หน้า วาดรูปออกมานะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตัดหรือฐานมี 2 หน้า หน้าข้างนะคะ มีทั้งหมด 4 หน้า ซึ่งมีหน้าที่เท่ากันอยู่ 2 คู่ ข้อที่ 5 นะคะ เป็นปริซึมสามเหลี่ยม โดยหน้าตัดหรือฐานมี 2 หน้า และหน้าข้างนะคะ มีทั้งหมด 3 หน้า วาดรูปออกมานะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม 2 หน้า หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด 4 หน้านะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม และมีหน้าข้างทั้งหมด 4 หน้า วาดรูปออกมานะคะ เราก็จะได้เป็นฐานนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม และหน้าข้างนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด 4 หน้า